ก็สวัสดีมิตรรักนักกันพาทุกท่านนะครับผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับกับคลิปรีวิวกันดั้มนะครับผมวันนี้ก็มีกันดั้มมารีวิวนะครับผมตัวนี้จะเป็นกันดั้มจากซีรีส์เกมนะครับผมก็คือเป็นกันดั้มจากซีรีส์เรื่อง Iron Blood Orphan นะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับ จะเป็นของเรื่องนี้เลย ก็คือตัวนี้จะเป็นกันดั้มเฟรมนะครับผมตัวนี้น่าจะมีชื่อว่ากันดั้ม hajiroboshi นะครับผมนี่นะครับ hajiroboshi นะครับผมเป็น1:144เป็นกันดั้ม HG ตัวนี้ ของเพิ่งมาเดือน 8 นี้แหละครับผมเป็นตัวเกือบจะใหม่ๆของ HG ตอนนี้เลยนะครับผมตัวนี้กล่องนี้อยู่ที่470 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกล่องนะครับผม ด้านข้างกล่องนี้ก็จะเป็นท่า action นะครับผมก็ทำดีไซน์มาแบบว่าเหมือนแบบว่าเอาภาพมาแปะแปะแปะนะครับผมให้ดูว่า มาทำอะไรได้มั่งครับผมแต่ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ 41 แล้วนะครับผมของซีรีส์ HG Iron Blood Orphan นะครับผมฝั่งนี้ก็เหมือนมีประวัติให้อ่านนะครับผมใครเก่งอังกฤษก็ลองไปอ่านดูนะครับผมคือก่อนหน้านี้มันเหมือนจะมีตัวหนึ่งนะครับผมเป็น HG เป็น น่าจะเป็นกันดั้มตัวเดียวกับเจ้าตัวนี้นะครับผม แต่ว่ามันจะไม่ใช่ดีไซน์นี้นะผมเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับผมก็คือเป็น HG เหมือนกันนะครับผมตัวนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 600 ถึง 700 นะครับผมเรามาดูสนใจเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมอันดับแรกเราไปเปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเจอแผงนะครับผมก็คือให้ดูเลยว่า ยังไม่ได้แกะออกจากแผงนะครับผม ก็จะมีถุงมีประมาณ3ซองนะครับผม มี3ซองน่าจะ ไม่เยอะนะน่าจะมีแผงไม่เยอะ ก็จะเห็น นี่ครับสติกเกอร์นะเป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับผม ก็จะเจอ เป็น คู่มือการต่อนะครับผม นี่นะ กันดั้ม hajiroboshi นะครับผมชื่อคนขับนะครับผมถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะวิทาริโออาเฟมนะครับผมก็จะเป็นเจ้าเด็กคนนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดูข้างในนะผมว่า นี่นะครับ จะบอกจำนวนแผงนะครับผม ก็จะมี1 2 3 4 5 6มีประมาณ6แผงนะครับผมที่นับจากตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นคู่มือการต่อทั่วไปปกตินะเริ่มต่อจากอกนะครับผม อกแล้วก็ไปที่ แขนนะครับผมอกหัวแขนนะอก มาที่หัวแล้วก็มาที่แขนแล้วก็ ค่อยมาที่เท้านะครับผม เสร็จแล้วก็จะน่าจะเป็นพวก จรวดที่อยู่ข้างหลังกับพวกอาวุธนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราไปดู แผงนะครับผมว่าแกะออกจากซองแล้วแผงมันจะมี ลักษณะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผม เราตัดไปดูตรงแกะของออกจากซองกันดีกว่านะครับผมครับนี่ก็จะเป็นแผงที่แกะออกมาจากซองแล้วนะครับผม อันแรกจะเป็น PC นะครับผมเป็นพวก ข้อต่อจุดขยับ ที่ ไว้ใส่พวก ที่เป็นบอลจอยอะไรพวกนี้นะครับผมเอาไว้ส่วนมากจะอยู่ในจุดขยับนะครับผม ตรงไหล่ตรงหัวอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็น มาในออกแบบสี น้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับผมเป็นแบบ พูดยังไงดีเป็น ออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะผมแผงนี้นะเป็นแผง PC นะครับผม แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะนี่ ค่อนข้างชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับผมสติกเกอร์สีขาวนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลย น่าจะมีให้แปะหลายจุดดูท่าแล้วนะครับผม สติกเกอร์บางทีก็บอกได้ว่า ว่าถ้าสติกเกอร์แผ่นใหญ่เยอะเนี่ยคือแบบ แสดงให้เห็นว่ามันแบ่งสีได้มาไม่ค่อยดีนะผมก็คือเหมือนแบบเขา ขี้เกียจรอสีแยกออกมานะผม ก็เลยแบบเอาสติกเกอร์ไปแปะทับนะครับผมในบางชิ้นที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ โอเคครับผ่านไปนะครับผม ก็ อันนี้เป็นแผง B2 นะ เท่าที่ดูน่าจะเป็น ชิ้นส่วนของเนี่ยอาวุธนะครับผมสีเหลืองๆนี้จะเป็นโซนของอาวุธนะ พวกนี้ยังไม่แน่ใจนะผม นี่นะครับก็จะมาในแบบ multicolor นะครับผมเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำนะ โอเค อันนี้จะเป็นแผง ในกล้องอาจจะดูเป็นสีขาวหรือเปล่านะครับผมแต่จริงๆมัน ไม่ขาวนะครับจริงๆมันแบบ ออกสีแบบขาวออกม่วงๆบางๆนะครับผม ออกแบบม่วงๆบางๆนะครับผมสีเผือกอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณสีเผือกนะครับผมสีเผือกแบบบางๆเลยนะครับผมก็ detail มันก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับผมดูจากตรงนี้จุดตัดเส้นอะไรเงี้ย แผงต่อไปก็จะเป็นแผงสี ผมขอเรียกว่าสีเผือกไปเลยแล้วกันนะครับผมเป็นประมาณสีเผือกนะครับผมทั้งแผงเลย แผงใหญ่ๆแผงหนึ่งเลยนะครับผม เนี่ย ก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนของแพ็คหลังมันที่เป็นส่วนของจรวดนะครับผม เนี่ยน่าจะเป็นส่วนของจรวดนะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของโครงแล้วนะผม ออกสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลสีอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับผม เนี่ย ก็น่าจะเป็นชิ้นของโครงนะผม น่าจะโครงนะครับเนี่ยน่าจะเป็นส่วนอกของพวกเจ้ากันดั้มเฟรมนะครับผม เนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น multicolor แผงใหญ่นะครับผม ก็สีส้ม สีเหลือง สีดำเหมือนกันนะครับ จากที่ดูนี่ยังก็จะมีแบบว่าสีแบบหลอมออกมานี่มันจะแบบ ไม่รู้เห็นเปล่านะครับ มันจะแบบว่า ยังมีแบบความแบบ เหมือนเนื้อสีมันไม่เรียบนะครับผม มันจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ อาวุธนะครับผม ปืนก็ดูท่าแล้วน่าจะเป็น2ชิ้นประกบเป็นปืน1กระบอกไปเลยนะ อันนี้กระบองนะครับผม กระบองของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างเล็กนะ ถ้าเทียบกับกระบองของเจ้าวาบาทอสนะครับผม โอเคครับ เปิดกล่องก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวต่อไปก็ฝากติดตามคลิป speed build นะครับผม เป็นขั้นตอนการต่อแบบ เร่งความเร็วนะครับผม ให้ดูเพลินๆนะครับผม ผมได้ของมาประมาณ3ตัวนะครับผม มันก็เดี๋ยวรีวิวไล่ไปทีละตัวนะครับผม ก็จะมีตัวนี้เจ้าตัวนี้1ตัวนะครับผม เป็น แล้วก็ เอจิตไนท์นะครับผม เอจิตไนท์1ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นอนิมานะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นอนิมานะครับผมอนิมาไลท์หรือเปล่า นี่นะครับ ตัวนี้ ก็คือซื้อมาทีเดียว3กล่องเลยครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันยาวๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวขอตัวไป ตัดตรงตัดเส้นแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบให้ดูกันครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ไปละ บ๊ายบายนะครับผม